จากที่ฝั่งของฝ่ายค้านได้พูดไปนะคะ จริงหรอคะที่บริษัทจะเลือกแค่ฝั่งที่มีประสบการณ์ เขาต้องการปอตรีมากกว่าใช่หรือไม่ คิดดูนะคะว่า บริษัทส่วนใหญ่ต้องการผู้ที่มีประสบการณ์ด้วยจริง แต่ต้องการผู้ที่มีวุฒิปอตรีด้วยเหมือนกัน ซึ่งในขณะนี้วุฒิปอตรีเป็นส่วนในที่นิยมนะคะ เพราะว่าวุฒิปอตรี ได้เงินเดือนเยอะมากและหลาย ๆ บริษัทต้องการเด็กจบใหม่ที่จบจากมหาวิทยาลัยโดยสายตรงโดยตรง เพราะทำตามได้ถูกสายมากกว่าที่ จากสายอาชีพ และสายสามัญนะคะ เป็นสายที่ต่อมหาลัยได้ง่ายกว่าสายอาชีพ เลือกทางเลือกได้มากกว่าสายอาชีพ และบางที่ได้เงินเดือนเยอะมากกว่าสายอาชีพ สายสามัญเนื่องจากเรื่องเพื่อนนะคะ สายอาชีพมีเพื่อนเยอะก็จริง สามารถไปต่อได้นานได้ก็จริง แต่สายสามัญไม่มีเพื่อนหรอคะ ไปต่อกันไม่ได้นานจนถึงมหาลัยจริงๆหรอคะ แล้วส่วนเรื่องสังคม ได้ยินมาว่าสังคมสายอาชีพส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ดีมากเหมือนไม่ได้ดีมาก ไม่ได้ดีกว่าสายสามัญด้วยซ้ำพอๆกันเลย ทางเลือกนะคะ สายสามัญมีทุนให้คุณเรียนต่อ ไม่ใช่ว่าสายอาชีพไม่มีแต่สายสามัญให้ทุนคุณเยอะกว่าและให้มากกว่า ไปทำงานได้หลายสายจริงสัตว์เพิ่งมีข่าวมาว่าสายอาชีพสามารถต่อหมอได้ แต่สายสามัญต่อหมอได้ง่ายกว่าและตรงกว่าเนื่องจากหลักสูตรที่ปูมาให้อยู่แล้วและแน่นกว่าสายอาชีพ สายอาชีพ สังคมก็อาจจะไม่ดีเท่า กิจกรรมอาจจะไม่ได้เยอะเท่า การเลือกสายอาจจะไม่ได้หลากหลาย แต่มีประสบการณ์ ซึ่งการมีประสบการณ์ก็ดีค่ะ แต่มันไม่ดีมากถึงขั้นที่ว่าหลาย ๆ บริษัทจะได้ค่ะ
จากฟังที่สายสามัญพูดนะคะเขาบอกว่าสายอาชีพเนี่ย มีทุนเยอะ มีทุนเยอะกว่า แต่ว่าสายอาชีพก็มีทุนที่ ในช่วงต้นในช่วงที่เรียนเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ที่มากกว่าสายสามัญเพราะว่าสายสามัญเนี่ยก็จะเน้นเรียนอย่างเดียว สายอาชีพนอกจากจะเรียนก็ยังมีทำงาน แล้วก็มีรายได้เข้าหาตัวเอง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย สายอาชีพอะจะเข้าเจาะลึกได้กว่าสายสามัญเพราะสายสามัญต้องเรียน แล้วก็ต้องไปเรียนต่ออีกมหาลัย ต่อไปเรื่องสังคมสายอาชีพก็อาจจะมีเรื่องนิดหน่อยบ้างแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังได้ เรียนรู้ได้อยู่ได้รู้ว่าสังคมในข้างนอกนะเป็นยังไง ส่วนสายสามัญเนี่ยจะ ไม่ค่อยได้รู้เขาจะแค่ เรียนรู้แค่เป็นเพื่อนยังไม่รู้จักเอ้ยไม่รู้ในการในสังคมข้างนอก ส่วนสายอาชีพเนี่ยจะมีสาขาให้หลากหลายมากกว่า ซึ่งปัจจุบันอ่ะสายอาชีพก็จะมีการขยายหลักสูตรเพื่อครอบคลุมต่อ ความต้องการของแรงงานในปัจจุบัน ถ้าเลือกเรียนต่อมหาลัยเนี่ยในสาย ถ้าสมมติเรียนจบปวสอะไรอย่างนี้เราได้ต่อมหาลัยเราจะได้เปรียบกว่าสายสามัญ ถึงไม่ต่อมหาลัยเราก็สามารถทำงานได้เลย พวกแบบนักบัญชีเกี่ยวกับ พนักงานการเงินอะไรต่างๆ แล้วก็สายถ้าเรียนสายอาชีพเนี่ยเราจะได้รับความนิยมจากแรงงาน ตลาดแรงงานมาก เพราะว่าใน ปัจจุบันเนี่ยมีความต้องการช่างฝีมือ แล้วก็
เรื่องของสายสามัญนะครับ อาจจะมีทั้งเรื่องของสายอาชีพเพราะว่าสมมติว่าเกิดคุณเรียนสามัญไปมาถึงม.6 แล้วขึ้นมหาลัยคุณเรียนหมอแต่รู้สึกว่าหมอไม่ใช่ คุณสามารถเปลี่ยนสายไปเรียนเป็นสายอื่นได้ เช่นเป็นทนายความหรือวิศวกรรมก็ได้ ว่ามันเรียนอยู่ในสายสามัญเหมือนกัน และเรื่องสังคมนอก สายสามัญ มีกิจกรรมมากกว่า แล้วก็ได้เรียนรู้มากกว่าสาย อาชีพ ส่วนการเลือกเรียนต่อมหาลัยสายสามัญมีโอกาสเลือกเรียนต่อมหาลัยได้มากกว่าเพราะว่าเกรดเฉลี่ยที่สูงกว่า แล้วก็การสอบเข้าว่าพื้นฐานของสามัญนั้นได้ปูพื้นฐานของการสอบเข้ามาตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 อยู่แล้วเพราะม.4 ม.5 ม.6 เป็นเรื่องที่ต้องเรียนในการสอบเข้ามหาลัย ข้อดีของสายสามัญคือมีโอกาสสอบเข้ามหาลัยได้มากกว่าสายอาชีพและกลุ่มเพื่อนจะดูซอฟต์กว่า แต่ว่าสายอาชีพมันจะแคบมากครับเวลาการต่อมหาลัย ถ้าเรียนสายอาชีพมากกว่าครึ่งเขาถึงระดับมหาลัยหนีไม่พ้นราชภัฏราชมงคลหรือเอกชนแต่ข้อดีคือ ได้เริ่มงานไวครับ สายสามัญทางเลือกจะเยอะกว่าในการต่อระดับมหาลัยวิชาการแน่นกว่า
ขอแย้งก่อนเลยนะคะว่าที่ฝ่ายสามัญเอ่ยมานะคะ เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของสายอาชีพเนี่ยว่ามีเวลาเยอะกว่านะคะ ก็ไม่จริงเสมอไปค่ะ เพราะว่าสายอาชีพเนี่ย เวลาในการเรียนน้อยกว่านะคะ เพราะว่าเรียนแค่วันละ2-3 ชั่วโมงส่วนเวลาพักก็เอาไปใช้ต่อยอดได้ค่ะ ส่วนเรื่องที่คุณ กล่าวมาว่า เปลี่ยนสายได้นะคะ คือสายอาชีพเนี่ยก็ ถึงจะเปลี่ยนสายไม่ได้นะคะ ในช่วงแรกแต่ก็สามารถไปเปลี่ยนช่วงปวสได้นะคะ เพราะว่าการที่จะเลือกเรียนสายอาชีพเนี่ยก็จะต้อง รู้ตัวแล้วนะคะว่าเลือกเรียนสายเนี่ย คือมั่นใจแล้วค่ะ แล้วก็ ส่วนสายอาชีพนะคะแนวโน้มที่จะได้งานนะคะ เนื่องจากตลาดแรงงานเนี่ยต้องการ สายอาชีพในจำนวนเยอะมากค่ะ เช่นสายไอทีสายวิศวกร บัญชีการเงิน ขนส่งแล้วก็กายภาพบำบัดนะคะ จะเห็นได้ชัดว่า สายอาชีพเนี่ยสอดคล้องกับแรงรับของกระแสโลกนะคะสำหรับตลาดแรงงานในปัจจุบันค่ะ ก็คือ เขาจะ คือเราไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานที่แน่นนะคะ ไม่ต้องฉลาดที่สุด ไม่ต้องรู้ลึกในทฤษฎีอย่างนักวิชาการ แต่ให้เก่งในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งก็จะตอบโจทย์กับตลาดแรงงานได้อย่างตรงประเด็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะจากที่ฝ่ายค้านนะคะได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเรื่องของเวลาในการเรียนที่บอกว่าเวลาการเรียนของ สายอาชีพเนี่ย น้อยกว่าสายสามัญนะคะ สายสามัญเนี่ยเรียน เราได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนค่ะ สามารถ ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนในชีวิตของ มัธยมได้เยอะกว่านะคะ แล้วก็เรื่องของ การเรียนเนี่ย สายสามัญไม่ได้เรียนจนถึงขั้นว่าเครียดเสมอไปค่ะ คือหมายถึงว่ามีทุนเยอะกว่าสายอาชีพ มีโอกาสได้ไปต่อเรียนต่อที่ต่างประเทศมากกว่าสายอาชีพด้วยค่ะ เรียนก็ เน้นทฤษฎีและปฏิบัติสลับกันไปนะคะ ไม่ได้เน้นถึงว่าจะต้องมานั่งเขียนนั่งเรียนอย่างเดียวค่ะ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง ในเรื่องของแนวโน้มที่จะได้งานมากกว่า จริงๆแล้วสายสามัญเนี่ย ถ้าต่อมหาวิทยาลัยดีๆ ได้เกรดดีๆนะคะ ต่อปริญญาตรีโทเอกขึ้นไปเรื่อยๆ เงินเดือนก็จะได้สูงกว่าสายอาชีพแน่นอนค่ะ หางานได้มากได้ อาจจะมากกว่าสายอาชีพค่ะ คือ มีความรู้แน่นกว่า แล้วก็ได้ทำกิจกรรม active เยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเลย สามารถทำงานได้หลากหลายค่ะ แล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ย เราต้องใช้ ความรู้เพื่อไปแข่งกับคนอื่น ในการสอบเข้าในการหาที่ทำงาน ค่ะ เพราะฉะนั้นสายสามัญดีกว่าสายอาชีพแน่นอนค่ะ
เออขอโต้แย้งเกี่ยวกับประเด็นของสังคมละกัน ซึ่งสังคมจริงๆแล้วอ่ะของใส่ สามัญก็คืออยู่ในสังคมจะอยู่ในรั้วโรงเรียนซะส่วนใหญ่แต่ว่าสายอาชีพ พอคือเราจะไปหาวิทยาลัยหนึ่งเราก็แบบจะมีเพื่อนกับอีกวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งได้ก็คือ มันก็ไม่ได้อยู่ในกรอบของวิทยาลัยนั้นๆส่วน หากจบแล้วจะเรียนต่อต่างประเทศจะทำยังไง ก็เริ่มจากหาคอร์สที่เพื่อนสนใจอย่างอยากจะไปเรียนที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ หรือมาเลเซีย ซึ่ง อย่าลืมดูให้แน่ใจว่าที่เราไปเรียนนั้นจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยรองรับความต้องการ แล้วก็สนับสนุนการศึกษาอย่างเต็มที่ อย่างตัวอย่างเช่น การเลือกหาคอร์สที่ต่างประเทศอ่ะ อย่างหลักสูตรการผลิตอาหารเครื่องดื่ม โดยที่ต้องไปสถาบันเดอะกอร์ดอนสถาบันจากออสเตรเลีย ที่ไม่ได้ไปแค่ไปเรียนในหลักสูตร แต่เปิดโอกาสให้นักศึกษาเรียนรู้จากการทำงานจริงในร้านอาหารเดวิสันรีสอร์ทซึ่งเป็นร้านอาหารของทางวิทยาลัยด้วย หลังจากได้เรียนหลักสูตรหรือคอร์สเรียนต่างๆ สนใจแล้วก็ควรตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองว่า ตรงกับทางมหาวิทยาลัยต้องการหรือไม่ เพื่อหาตัวเลือกสำรองหรือประเมินความเป็นไปได้ในการสมัครเรียน ส่วนสายอาชีพอะมีคนจบได้เยอะมาก อย่างดารานักแสดงอย่างนี้อย่างเช่นเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์อย่างเงี้ยคือสำเร็จการศึกษาระดับปวสที่วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี หรือมอสปฏิทาน คือเขาสำเร็จการศึกษาปวช และปวสที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย แล้วก็ทันธนากรสำเร็จการศึกษาระดับปวสที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจกาญจนบุรี หรือจะเป็น หอ แล้วก็อย่างคนสุดท้ายคือแหม่มจินตลาคือสำเร็จการศึกษาประวัติปวชที่วิทยาลัย
ทางด้านของสายสามัญเนี่ยคุณเวลาคุณเรียนต่อเนี่ยคุณได้ปูพื้นฐานตั้งเยอะตั้งแยะคุณมีโอกาสไปต่อในสายที่แบบอาชีพแบบพวกหมอพวกอะไรที่ไม่มีเงินเดือนเยอะใช่ไหมพวกราชการต่างๆที่ยศสูงๆเป็นหน้าเป็นตาให้ครอบครัวมันดีกว่าตั้งเยอะตั้งแยะการเรียนคือการลงทุนครับครูมาเคยพูดไว้คุณเคยฟังบ้างไหม ฮะ มาเลยไหมเครื่องติดเราตายเรียบร้อย ถ้าผมขอสรุปเลยนะครับว่าสายสามัญเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับเวลาคุณเรียนต่อเนี่ยต่อให้คุณจะมีเวลาน้อยในการพักผ่อนแต่ทำไมประสบการณ์ที่คุณได้รับมามันดีไหมแน่นอนมันดีต่อตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่คุณได้รับเข้ามามันดีเสมอพ่อแม่เขาต้องการอะไรเขาต้องการให้ลูกได้เจริญเติบโตได้กลายเป็นหน้าเป็นตาของสังคมเป็นคนดีของสังคมสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือการเรียนทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเชิญสายสามัญครับเชื่อผมในชีวิตคุณจะดีแน่นอน
มีเรื่อง เป็นโสดดีกว่าแต่งงาน การอยู่เป็นโสดดีกว่าแต่งงาน เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องชู้สาว ไม่ต้องคอยโทรตามให้แฟนกลับบ้านหรือต้องคอยดูแลคนอื่น ทำงานบ้านแทนการทำอาหารให้ใครกินเป็นโสดดีกว่าแต่งงานไม่ต้องกลุ้มใจเรื่องของคนอื่นต้องคอยนั่งใส่ใจเรื่องของอีกคนมากกว่าเรื่องของตนเองก็ ต้อง จดทะเบียนสมรสแบ่งทรัพย์สินกัน เวลาที่อีกฝ่าย สร้างหนี้สินเราก็ต้องช่วย ใช้จ่ายเป็นโสดใช้ชีวิตคนเดียวมีความสุข มี อิสระมากกว่า ไม่ต้องมาคอยนั่งเสียใจหรือ มานั่งเครียดเวลาที่ต้องแยกทางกัน ต้องมานั่งเศร้านั่งหาทางมูฟออนนั่งฟังเพลงเศร้า ไม่ต้องมีเรื่องชู้สาวในการตบตีแย่งแฟน ไม่ต้องคอยตามอารมณ์ของผู้อื่นตลอดเวลาในทุกเรื่องในหลายๆอย่าง จะทำให้ความอดทนของเรา เสียไป ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการโดนทำร้ายร่างกายจากการมีชู้สาว
ที่ผู้ค้านพูดมาก็มีส่วนค่ะ แต่การมีคู่ไม่ได้แปลว่ามีความสุขมากขนาดนั้น โอกาสเสียใจก็มีมาก แต่การเป็นโสดดีกว่า เพราะมีเวลาให้ตัวเอง มีเวลากับเพื่อน และมีเวลาออกไปเที่ยวมากกว่า แต่การมีคู่ ก็ไม่ได้แปลว่ามีคน support อยู่ตลอด ต่อให้เป็นโสดก็มีครอบครัว มีเพื่อนที่คอย support อยู่ตลอด ถ้ามีคู่ก็มีส่วนที่จะต้องแบ่งสินสมรสกัน แต่ อยู่เป็นโสดเราไม่จำเป็นจะต้องแบ่งสินสมรสกัน
จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งได้กล่าวมา ซึ่งมันไม่จริงอย่างนั้นไปเสมอไป เพราะว่าการแต่งงานนั้นจะมีคนช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายต่างๆในแล้วทำให้รายจ่ายนั้นน้อยน้อยน้อยเพราะว่าช่วยกันออกหาเงินกันมาเองแล้ว ซึ่ง เงินที่เหลือก็จะมีมากกว่าตอนโสดแถมยังเป็นเรื่องง่ายขึ้น ที่ จะหาของซื้อมาหาด้วยกันทำให้มีความสุขและซึ่งแน่นอนว่าการแต่งงานนั้นทำให้ไม่ได้เจอเพื่อนหรือว่าเจอเพื่อนได้น้อยลง แต่ กลับทำให้มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วมีระเบียบวินัยมากขึ้นในการใช้ชีวิต และมีการวางแผนอย่างชัดเจนในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีลูก การใช้จ่าย และการเก็บออมต่างๆ ซึ่งมีผลดีต่อสังคม และทำให้มีการปรับเปลี่ยนทัศนวิสัยและพฤติกรรมทำให้ เป็นคนที่ใจเย็นขึ้น และเป็นคนดีในสังคมครับ การแต่งงานนั้นจะทำให้มีการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ทำให้ผู้สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ เขาจะมีเพราะคุณเขาท้อไม่ได้ เนื่องจากมีคนที่จะรอ support อยู่ด้านหลังตลอดเวลาเสมอ
จากที่ฝ่ายเสนอพูดมาไม่เป็นความจริงเสมอไปนะครับ การแต่งงานเองก็มีข้อดีอยู่หลากหลาย เช่น การมีครอบครัวเองก็ทำให้เรามีคน support มากมาย แล้วก็ มีแรงใจในการทำงานครับ แต่ว่า เวลาส่วนตัวก็จะน้อยลง นั่นเป็นความจริงครับ แต่ว่า การที่เรามีคน support นับเป็นเรื่องดีครับ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เรากลับบ้านไปเรายังมีครอบครัวของเราครับผม แล้วการแต่งงานก็ยังเป็นความฝันของผู้หญิงหลาย ๆ คนรวมถึงผู้ชายด้วยครับ ผมเองก็อยากแต่งงานดูสักครั้งเหมือนกันครับ
ค่ะ ที่ฝ่ายค้านพูดมาไม่เป็นความจริงเสมอไป ถ้าเราจะไม่มีคู่รักแต่เราก็ยังมีครอบครัวของเราที่อยู่ ด้วยตลอด หรือเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ที่จะต้องมีคู่รักตลอดเรา เวลาเราเหงาเราอาจจะซื้อหมาซื้อแมวมาอยู่ด้วยก็ได้ทำให้เรามีความสุขในส่วนนั้นแต่ถ้า เรามีคู่รักตลอดเวลาแบบหรือว่าต้องการ คน support เราก็แค่ ทักหาแม่หรือหาพ่อก็ได้เพราะว่าเขาก็อยู่กับเราตลอด ถึงว่าไม่ก็เป็นเพื่อนของเราก็ได้ที่เราจะทักไปปรึกษาอะไรแบบนี้แต่ถ้าแบบเราจะได้ภูมิใจว่าเราสร้างขึ้นมาเองทุกอย่างไม่ต้องแบ่งทรัพย์สินให้ใครถ้าเรามีคู่แต่งงาน เราจะได้ไม่ต้องมาคิดมากเรื่องหลายเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมาเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องมาท้อไม่ต้องมา คอยตามคอยจุกจิก เขาแล้วก็ เขาจะได้ไม่ต้องทำให้เราเบื่อเรารำคาญเราเหนื่อย เรื่องบางเรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นมาด้วยตัวเราหรือตัวเขาแต่ที่เกิดขึ้นมาไงก็ต้องมีความทุกข์แล้วก็สุขรวมๆกันไปส่วนมากมันก็จะไม่ดีเพราะว่าทุกข์มันอาจจะมีมากกว่าความสุขเพราะว่าการที่เราอยู่ร่วมกับใครคนหนึ่งเราก็ต้องมีการทะเลาะกันอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้เรา ไม่มั่นใจในบางเรื่องที่เขาพูดกับเราแล้วก็ไม่พอใจในบางเรื่องที่เขาพูดกับเรามันจะทำให้เราบั่นทอนจิตใจทำให้เราเหนื่อยทำให้เราคิดมากแล้วเราจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นหรือว่าทำงานที่เขา คิดมาแล้วก็อีกเรื่องที่เขา ชอบพูดให้เราหนักใจชอบพูดถึงคนนู้นคนนี้ทำให้เราคิดมากก็จะไม่ดี
การแต่งงานไม่ได้เป็นความฝันของใครหลาย ๆ คน และอาจจะไม่ได้ดีแบบที่ฝ่ายค้านคิด เพราะว่า เราอาจจะต้องมานั่งเสียใจในเวลาที่คนมีคนอื่น และเราอาจจะต้องยอมทนอยู่แบบนั้นเพราะรัก แล้วการมีลูกหลังการแต่งงานไม่ใช่เรื่อง ที่มีความสุขขนาดนั้น เพราะเราอาจจะต้อง เสียโอกาสหลาย ๆ อย่างในชีวิตไป เช่นเราอาจก่อนแต่งงานเราอาจจะเคยออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนกับครอบครัว แต่พอหลังแต่งงานเราก็ต้องมานั่งอยู่กับแฟนของเรา เราต้องมานั่งเลี้ยงลูกทำให้เกิดความทุกข์ความเครียด และเราอาจจะ ฆ่าตัวตายได้ การแต่งงาน ไม่ได้ มีความสุขมันก็ต้องมีความทุกข์ปนด้วย เพราะว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่ได้ดีแบบที่เราคิดเหมือนตอนแรก ๆ อีกฝ่ายอาจจะหลังแต่งงานอาจจะมีคนอื่นอาจจะทำให้เราเสียใจ
โรงเรียนเอกชนมีทั้งความสะดวกสบายกว่าถึงจะมีค่าเทอมแต่มันก็คุ้มค่ากับที่จ่าย ได้สภาพแวดล้อมที่ดีมีความปลอดภัยในการตรวจตราโดยรอบแถมยังมีแอร์ในห้องเรียนมีที่เก็บของโดยเฉพาะของนักเรียน ไม่ต้องเอาหนังสือกลับบ้านเยอะแถมยังเน้นภาษาการเรียนหลักสูตรแถมงบประมาณของโรงเรียนมีค่อนข้างเยอะเน้น นอกปฏิบัติมีหลักสูตรเน้นมีเสรีหลายอย่าง มีการเข้าค่ายภาษาหลาย ๆ อย่าง โรงเรียนรัฐบาลไม่ต้องเสียค่าอาหารถึงเสียค่าอาหารก็ถือว่าอาหารถูกมาก ไม่ต้องเสียค่าเทอมถึงค่าเสียค่าเทอมก็ต้องถูกเหมือนกัน มีอุปกรณ์การเรียนแจกฟรี โรงเรียนรัฐบาลอยู่ใกล้บ้านมันง่ายต่อการเดินทางและอาจจะมีพื้นที่น้อยกว่าโรงเรียนรัฐบาล แต่โรงเรียนรัฐบาลเจอสังคมที่หลากหลายมากกว่าเอกชน มีการเข้าค่ายฟรี มีการเข้าค่ายฟรีเดินทางสะดวก โรงเรียนรัฐบาลไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ไม่ต้องจ่ายค่าเทอม โรงเรียนรัฐบาลมีแอร์ก็มีแอร์เหมือนเอกชนเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าเสื้อผ้าถึงจ่ายค่าเสื้อผ้าก็ถูกมาก ค่าสมุดหนังสือ ก็ไม่ต้องเสียหรือถ้าเสียก็เป็นค่าที่แบบถูกมากๆค่ะ
งบประมาณของโรงเรียนโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาไปใช้กับการบำรุงรักษาโรงเรียนและก็เอาไปใช้เพิ่มกับ อุปกรณ์ทันสมัยใหม่ๆของประเทศแล้วก็ สภาพแวดล้อมดี นักเรียนโดยส่วนใหญ่ก็เป็นมิตรคุณครูทุกๆคนพูดกันได้แบบเป็นมิตรครับ เปิดรับความสามารถ เปิดรับความสามารถในหลายๆด้านครับ ของโรงเรียนเอกชนเราจะมี ด้านต่างๆมากมายให้เลือกหลายแขนง
ถึงโรงเรียนรัฐบาลจะไม่มีอะไรเหมือนมากกว่าเอกชนแต่สิ่งแวดล้อมก็เหมือนกัน ได้ไปเข้าค่ายเหมือนกันได้ไปเที่ยวเหมือนกัน แล้วก็มีคอนเสิร์ตให้ฟรี ข้าว ข้าวจะจ่ายฟรีแต่ก็อร่อยเหมือนกันมีขนมให้กินฟรีตลอด มีน้ำให้กิน
เอกชนนะคะมีเสรีด้านของทรงผมค่ะ เพศที่สามสามารถไว้ทรงผม ยาวได้ค่ะ แล้วก็เรื่องของสีผมค่ะ สามารถทำสีผมได้ในบางโรงเรียน เพศนะคะ เพศที่สามสามารถใส่ชุดเพศตรงข้ามได้ค่ะถ้าต้องการ นักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ สามารถแลกเปลี่ยนที่ประเทศอื่นได้ฟรีค่ะ มีทั้งจีนอเมริกาค่ะ ครูเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถในการเป็นครู สอนได้พอใจเอาใจใส่มากกว่า ตั้งใจสอนในทุกๆครั้ง ถึงจะแพงแต่มีทุนการศึกษาค่ะ มีหอพักบางที่ปลอดภัยผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วง แต่มีค่าใช้จ่ายในบางส่วน เลิกเรียนได้ไวกว่า บางโรงเรียนมีคาบว่างเลิกไว เอกชนจะสะอาดกว่า ว่าครัวจะไม่ ทำ ไม่มีอาหารให้แจกฟรีอาหารสะอาดไม่จำเป็นว่าต้องล้างมือหรืออะไรค่ะ อยู่ที่แต่ละโรงเรียนว่าโรงเรียนนั้นจะสะอาดหรือไม่สะอาดค่ะ ส่วนมากจะมีนักเรียนที่ กินอาหารจากที่อื่นมาแล้วท้องเสียค่ะ ส่วนเรื่องไว้ผมยาวนะคะ เรื่องไว้ผมยาวเนี่ยโรงเรียนเอกรัฐบาลกับเอกชนเนี่ยก็ไว้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ไว้ในความที่แบบเหมาะสมค่ะ ทางไปญี่ปุ่นเกาหลี จีนค่ะ แล้วก็อังกฤษค่ะ แต่ อันนี้ก็ต้องเป็นทุนของการศึกษาที่โรงเรียนพาเราไปแข่งขันด้วยค่ะ โรงเรียนรัฐบาลจะส่วนมากจะนำเด็กนักเรียนไปแข่งขันเพื่อแลกเปลี่ยน กับโรงเรียนอื่นค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้เด็กนักเรียนมีความรู้ ถึงแม้ว่าโรงเรียน รัฐบาลจะเหมือนโรงเรียนเอกชนในหลาย ๆ อย่าง แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ในการสะดวกสบายในการเดินทาง และประหยัดค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ไม่ต้องเสียตังค์ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เสมอไป มีอาจจะโรงเรียนเอกชนบางโรงเรียนก็มี ค่าใช้จ่ายใน มีค่าอุปกรณ์การเรียนฟรี และมีค่าชุดฟรีเหมือนกัน